สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักฮักแพง พ้อกันคือเก่าพี่น้องทางช่องทีวีมือถือบ่าวอีสาน SBM Studio นะครับ ตกเมื่อเดือน 10 ค่อย ฝนรินยาวๆ บ่าวอีสานออกมาท่งนอกกว้าง ไปยามต้อนหลี่ปลาซะแล้วพี่น้อง เอ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮาไปยามหลี่นะพี่น้อง ยามหลี่ ยามหลี่เพิ่นเอิ้นว่าหลี่สมัยใหม่ <laughs> นะพี่น้อง หลี่สมัยใหม่ เพิ่นเอิ้นว่าหลี่ท่อลอทีนะครับ หลี่ท่อก็คือเฮากะหยิบดางแยงเนาะ หยิบดางแยงเป็นถุง แล้วก็มัดใส่ท่อ แต่สมัยเก่านี่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดสานฝาหลี่เนาะพี่น้อง เอาเครือสมลม เครือสมลม เอาไม้ไผ่มาจัก มาจัก มาจักเป็นเดียวกะถักบาดนี้ แต่กี้เป็นหลี่สมัยโบราณ แต่ว่าคุมื้อนี้เป็นลอทีเนาะ เป็นหลี่ท่อลอทีเพิ่นว่า ไปเบิ่งว่ามันสิได้พอได้หมกเล่มบ่ เพราะว่าเดือน 10 ค่อยลงมาแล้วเนาะ เดือน 10 ค่อย ฝนรินยาวๆ ลงมาอ่าวท่งกว้าง หาต้อนลอทีหลี่ท่อเบิ่งปลาซะแล้วพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ หมานบ่เนาะ เบิ่งดู ลงอยู่บ่
<laughs>
โอ้ มันเกินท่อ นี่พี่น้อง นี่ท่อหนึ่ง นี่เพิ่นเอิ้นหลี่หนึ่งนี่ ตัวนี้น้ำบ่ไหลเนาะครับ นี่คือหลี่ท่อ เพิ่นเอิ้นหลี่ท่อ เฮ็ดซ้ำนี่แหละ คันมันลงนี่ก็เต็มอะยะนี่ นี่พี่น้อง นะครับ อ่ะ ไปตัวใหม่ ไปตัวใหม่ ไปหลี่ใหม่ บัดไปหลี่ใหม่ ไปหลี่ใหม่นะครับ อ่ะ ฝนตกรินยาวๆ โอ้ ข้าวก็ความกำลังสิกลม กำลังซัด เนาะ พอได้หมกอยู่บ่ ข้าว พอได้หมกอยู่บ่
มันเบิดลงเอากินนี่
โอ้ นี่พี่น้อง นี่ก็หลี่หนึ่งนะครับ เนี่ย เพิ่นเอิ้นว่าหลี่ท่อ โอ้ พอได้นั่นอยู่ตัวละ
หมกหน่อยหนึ่ง
พอได้หมกหน่อยหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ใครอยู่ดอก บ่มีปลาบักหลายๆ เอา บัดนี้พี่น้องมาอีก มาอีกหม่องหนึ่ง มาหายามหลี่ เพิ่นว่าหลี่ประยุกต์ ตอนนี้กำลังเดินทาง ฝนเซารินจักหน่อยบาดนี้ ลมบาดนี้ ลมพัดข้าวเขียวเพิ่นว่า โอ้ ข้าวซะมาคืองามแท้ แม่นข้าวคือแม่นหญ้าล่ะ <laughs> นี่ข้าวหว่านพี่น้อง โอ้ งามหลาย ข้าวหว่านนี่ โอ้ย หมู่เพิ่นเฮ็ดคือจังหวัด คักแถเขาวาน ของผู้ขานมันคืองามกับหญ้าเสียงกันลองช่องอยู่นี่ มันสิคืออยู่บ่เขาวานนี่โอ้ย งามอยู่นี่งามแต่ว่า หญ้าที่หลาย นี่กำลังสิ มา ยาม ดีทอรอทีทงนี่แฮงคักพี่น้องทงนี่เบิ่ง นี่เพิ่นกะวานด้วยกัน <laughs> เนี่ยหาเขาบ่เฮ็ด <laughs> นี่เพิ่นเอิ้นว่า เฮ็ดหน้าเพิ่นเอิ้นว่าหน้าซิ่ง หน้าซิ่งเฮ็ดหน้าซิ่งแบบ เฮ็ดทีเดียวแล้วโลดเพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดลีพอดีพี่น้องฮอดลีโอ้ยโอ้นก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 พุ่นไปแล้วพุ่น โอ้ย โอ้ยน้ำบ่ไหลมีบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งกันเด้อ ตอนนี้ก็กำลัง นี่ละลีเพิ่นเอิ้นว่าลี ประยุกต์ พี่น้อง ติ้งนอกนอกนอกอยู่เด้อพี่น้อง ติ้งอยู่ติ้งอยู่เบิ่ง ติ้งนอกนอกอยู่ แต่ว่า อย่าว่าจะมีบักยาวๆก็พอเนาะ มันมีอยู่บ่เบิ่งกันนะ ไหนล่ะ โอ้ปลาคอเด้ปลาคออยู่ตัวนี่ น่าโน่ได้ปลาคออยู่ดิพี่น้องเอ้ย ได้ปลาคออยู่ ปลาคอน้อย มามามาถามาเท นี่พอได้พอได้โอ้ขอท่าขอท่า พอได้ อุ จำป้อนหลาน ป้อนพ่อใหญ่แม่ใหญ่มันแน่นละ <laughs> เป็นเพิ่นว่าเป็น วิถีชีวิต แบบธรรมชาติ หาอยู่หากินน้ำไร่น้ำนาเพิ่นเอิ้นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดลีท่อเฮ็ดรอทีนะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ได้ผักกระแยงพร้อมไปอุมัน ผักกระแยงไปอุใส่ ได้หลายอันนั้นตัวละ เพิ่นว่า
พอน้อย
น่าโอ้
<laughs>
นั่นเด้เบิ่ง นั่นพี่น้องเห็นบ่ ใครจะได้นี่มี
มันน้ำมันบ่แห้ง
ปลาพอดีพอดีอุพอดีเอ้อเพิ่นเอิ้นว่าพอดีเอ้อนี่คือ ของกินอีสานบ้านเฮาเพิ่นว่า ตามวิถีชีวิตครับพี่น้องยังอีกสองหลัง ยังอีกสองหม่อง โอ้ย ปีนกันเทน่า สิแล้วชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอิ้นว่า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน นะครับ เสริมความรอจังหน่อยก่อนเพราะว่าฝนเช้าลิ้นแล้ว รอลง นะพี่น้องเนาะ เดือน 10 เดือน 10 เดือน 10 ค่อย หัวลมว่อยจักหน่อย หายามหลี่ได้แต่ปลาค่อน้อย พอได้ เมือเอาะซั่นตั๊ว เอาติดตามไป ติดตามไปหลังนั่นพี่น้องบัด ตอนนี้ก็เดินทางไปอีกหม่องหนึ่ง เฮ็ดได้หลายหม่องตั๊ว เพิ่นว่าหลี่ประยุกต์นี่ เอาใส่ท่อ หยิบตาแยง หยิบด่างแยงใส่กัน อันนี้ข้าวหว่านพี่น้อง ข้าวหว่าน นี่ หมู่โบเพิ่นหว่านคือว่างามงามบัดนี้ ก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นลองเบิ่งนาซิ่งนี่ หาลองเบิ่งว่ามันสิฮอดยามเกี่ยวมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งเอา นี่ ก็มีข้าวแน่อยู่ดอก แต่ว่าก็บ่คือดำเด้อพี่น้อง บ่คือดำ บ่คือดำเนาะ เฮ็ดเบิ่งนี่ล่ะ ได้ยินเพิ่นเว้าก็เลยเฮ็ดเบิ่ง เอาให้มันได้สู่จังหวัดสังวาสเพิ่นว่า เอา คันมันบ่อันนั้นก็ปีหน้าจั่งแก้ตัวใหม่ นี่คือข้าวหว่านเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวหว่านนี่ โอ้ ไคอยู่ดอก คนงามอยู่ อ้าว ส่ำนี้ก็งาม ตัวบ่งามเอา ไผสิงามให้ มา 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 ตามมาพี่น้อง ตามมา สิพามายามหลี่ พามายามหลี่ มาจะได้หญ้าหลายก็ดอก ละ ใต้ฮ่มอาล่างนี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าฮ่มอาล่าง ต้นอาล่าง โอ้ นี่หลายจอกๆ อยู่พี่น้อง หลายจอกๆ อยู่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เนี่ย แต่เก่ามันหมานได้ด่างนี่ นะ สำรวจตรวจตามันก็ได้บาด ว่ามีบ่ มาฮอดแล้วก็บาดนี้สิ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อน นี่แนมเห็นอยู่บ่ล่ะ เบิ่งก่อน ตรวจสอบเบิ่ง โอ้ พี่น้อง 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 นี่หมานอีหลีนี่ ว้าย พุ่น นะครับ นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่า หล่อประยุกต์ อ่ะ เอามา เอามา โอ้ย แม่นบักลวยลายก็มีอยู่ มีอีหลีว่าอาย นี่คือบักลวยลายพี่น้อง <laughs> บักลวยเทลงมันก็ออกของมันแล้วหรอวะ ก็จะเอาเทใส่สีมันจังสิบ่อัน มันสิลบขอทอเด้อ โอ้ เพิ่นเอิ้นว่า ลีทอรอที เดี๋ยวเด้อ มันเข้ามานี่มันก่อน ขอทออีหลีดอก กระเดี่ยงย่างอยู่
ไหน
เด้นั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ อันยกขึ้นมาให้มันเข้าท่อก่อน
อ่ะ เจ้าจับอันนี้
ห่วย
เจ้าอย่าถิ่มมันนั่นเด้
ห่วยจักแล้ว
เจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตาแหลูก
โอ้ ตายังก็สร้างแล้ว เดี๋ยว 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 เฮ็ดจั่งใดเนาะ
เจ้าเทสินะ
อาจจะบ่คู่ <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย ผู้ขาวบ่เข้ากันปานใดกับอันยาวๆ นะ ยาวๆ นี่แหละ มักบ่ค่อยเข้ากันปานใดกับอันยาวๆ นะพี่น้องเนาะ ไปแล้วบ่ยาวๆ นะ
ที่สนาม ที่หลายสนาม
เออ จังค่อยเย็นเอาไปตั้งเทิงพุ่น โอ้มันอย่างนี้เด้อพี่น้อง เป็นวลีทอรอทีเนาะ ละ พอได้ ยามเพิ่นว่า ยามตอนยามลี ประเพณีอีสาน บ้านเฮา นะครับ อ่ะยังอีกหลังหนึ่งอยู่หม่องนั้นคอยติดตามไป นี่พี่น้อง ใครยังไงอยู่ตัว พอได้มกพอได้ เรียกว่าปลานะครับปลาลี ประยุกต์นะครับยังอีกหลังนึงพี่น้องนี่หลังนี่น้ำไหลบ่เนาะหลังนี่เนาะ มันหกมันเสียจังมันยังมีบักหลายๆนี่ อย่าไปโลดมันยังดอก โอ้นี่บ่ไหลสับตัวนี้ ได้อยู่บ่ จอก
บ่
โอ้นี่เพิ่นว่าเขิดผาง ถามนี่ลงไป
ทำบ่หลวดอียิ้มนะ
ขนาดมาข้างนี่ห้วยเอ้าเบิ่งยามเบิ่ง เว้ย โอ้มีอยู่ตัวล่ะ มีอยู่นี่ 2-3 ตัว ปลาคอ ปลาคอเอ้ามีอยู่ ตายตัวหนึ่ง มันคือตายปะ ขนาดน้ำบ่ไหลเด้นี่
มันบืน
ขนาดน้ำแล้วนี่ห้วย
บืน
นั่นอู้ย10เกือบ10ตัวนี่พี่น้อง โอ้ตัวนั้นมันตายหลายมือแล้วตัวนั้นคือ
เป็นหลุม
ไอ้จิบซะเด้อ โอ้ ดอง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 อยู่พี่น้องอ่ะ จะมาบ้าน เอ๊บ โอ้ กัดคือกัดกัน
ทิ่มบ่
ทิมนกพี่ ทิมให้หน้า
มันบืน
เป็นได้ มันบ่มีน้ำเนาะมันก็เลยน้ำบืดขึ้นเนาะ
บืน
เพิ่นว่า ลีประยุกต์ลีทอรอที <laughs> เท่าช่องเท่าพากันยามลี ยามได้แล้วเมื่อกลัวสู้หลานเพิ่นว่านะพี่น้อง อ่ะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในกันอนุรักษ์มรดกมันมาอีสานนี่พี่น้องนี่เนาะ ชีวิตชาวไร่ชาวนาเพิ่นว่า ย่างไปไสก็เพิ่นว่าเป็นเงินเป็นคำตัว ออกไปไร่ไปนาก็เป็นเงินเป็นคำเป็นหยังจะวางสั่นเฮาก็มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะ ลงให้หมู่เพิ่นได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้วิวนำเขาเจ้าแน่เห็นว่ากันนะพี่น้องเนาะอ่ะของดีๆเล็กๆน้อยๆก็มาฝากกันเพิ่นว่า ผู้ใดมีของดีหยังก็ฝากกันเพิ่นสมัยคุมื้อนี้เพิ่นว่าเห็นกันเบิดเนาะพี่น้องเป็นยุคสมัยโซเชียลสมัยโซเชียลมีเดียไป ครับอ่ะ
เลยมันกำลังลง
ติดตามพี่น้องติดตามสวัสดีครับ พี่น้องได้มานะครับ นี่คือตัวปลา ตัวปลานะครับ ตัวปลา มีแต่ปลาค่อน้อย มีแต่ปลาค่อน้อย ปลาดุกน้อย ปลา พี่น้อง โอ้